นี่ก็จะเป็นตอนะครับ ที่ถูกราสนิม เข้า ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการหยุดเชื้อนะครับ อันนี้คือหายไปรอบนึงแล้วนะ แต่ก็ยังขึ้นมาอีกอันนี้รอยน้ำตาลน้ำตาลนี่นะครับ อ่า เห็นชัดเนาะ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับ นี่ กระดาษของเกษตรเงินล้านครับ จะเป็นการฉีดพ่นลงไป อ่ะ อันนี้น้ำนะครับ ก็ประมาณสักสามร้อย สามสี่ร้อยซีซี อ่ะ สิ่งที่จะใส่ก็คือกาลาดนะครับ นี่ อย่างนี้ เปียกไปครับ หนึ่งบีบพอ จากนั้นก็ฉีดครับ ฉีดชุ่มเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ยาจะเป็นสีใสๆนะครับ อ่า พ่นยาไปแล้ว ฝาให้แน่น อ่า ต่อไปปั๊มครับ ฉีดได้เลย ฉีดชุ่มได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ปึ๊บ ฉีดให้เปียกให้ชุ่มนะครับ เพราะว่ามันมีผลถึงดินนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ใกล้กันเราต้องฉีดด้วยนะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรป้องกันอาการลามครับ มันจะลุกลามพวกพวกนี้มันสามารถลุกลามไปต้นอื่นได้นะครับ จากนั้นก็ปล่อย ให้แห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกวันหนึ่ง อาการก็น่าจะหยุดลุกลาม นี่นะครับ เราจะฉีดไป โฟกัสนิดนึง นี่ครับ ร่องรอยของเชื้อราค่อนข้างเยอะนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่หลังจากการรักษาราสนิมนะครับ อันนี้นี่แผลค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ ยุบไปละ นี่แห้งหมดแล้วครับ ระยะเวลาในการรักษานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง วันนะครับ เริ่มรักษาวันแรกที่เจออาการวันที่ สิบแปด สิงหานะครับ วันนี้ที่อัดคลิปนี้ครั้งที่สองก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม นี่ ดูนะครับ แผลแห้งไปหมดละ ก็อันนี้จะรักษาโดยการใช้ตัวนี้นะครับ อ่า กระดาษครับ ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ ใช้ทั้งหมดสี่รอบครับ ใช้ทั้งหมดสี่รอบระยะเวลาประมาณ สิบสอง วันนะครับ ฉีด สองถึงสาม วัน อ่า นี่นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ผลงานของเรารอบหน้าก็จะเป็นตัวการาดนะครับ ไอ้ธานอสนะครับ อันนี้ก็คือรีวิวของ Miracle นะครับ นะ เผื่อดู เผื่อชม ดูตุ่มครับ สังเกตที่ตุ่ม อันนี้ก็แทงขึ้นมาแล้ว ตัว พี ดี เอ็ม นะครับ อันนี้เราเอามาทดสอบนะครับ อันนี้เล็กๆก็เริ่มแทงตุ่มมาแล้ว นะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับเพจเกษตรเงินล้านขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ